บึง ผีเปรต บึงน้ำแห่งหนึ่งเมื่อประมาณสามสิบปีก่อนนั้น มันเป็นบึงหาปลาของชาวบ้าน ใครที่ชื่นชอบการจับปลาหาสัตว์น้ำ ต่างก็มักจะพากันพายเรือออกหาวางตาข่ายหรือไม่ก็ทอดแห แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหน มันไม่ใช่แค่กลางวันเท่านั้น ที่ผู้คนจะพากันออกหาปลา กลางคืนก็มีชาวบ้านบางคน ที่ออกไปพายเรือหาปลาบ้าง แต่ชาวบ้านไม่ค่อยพากันออกไปหาปลากลางคืนเท่าใดนัก เพราะหลังจากที่คุณตาคนหนึ่ง ที่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหาปลาบนบึงน้ำแห่งนี้ได้เสียชีวิตลงไปด้วยโรคประหลาด คนเฒ่าคนแก่บอกว่ามันเป็นโรคเวรและโรคกรรม เพราะว่าคุณตาคนนี้นั้นชอบกินแบบเปิดพิสดาร บึงน้ำแห่งนี้ใช่ว่ามันจะมีแค่ปูปลาหอยกุ้งเสมอไร มันยังมีสัตว์ที่ไม่คิดว่าจะมี เช่นงูเหลือมตัวเงินตัวทอง หรือบางปีที่น้ำท่วมมาถึง มันก็อาจจะมีจระเข้ด้วยซ้ำ แล้วคุณตาคนนี้ก็ชอบจะกินสัตว์พวกนี้แบบดิบๆซะด้วยสิครับ หั่นสดๆริมบึงจิ้มกับแจ่วเผ็ดๆอร่อยจะบอกใคร คุณตาแกบอกแบบนั้น แต่ชาวบ้านที่ได้เห็นต่างพากันบอกว่า กินไม่ลงหรอกสยองขนาดนั้น เลือดของงูเลือดของตัวเงินตัวทองเต็มเขียง ใครจะกล้ากินลงกินเข้าไปได้ยังไง ชาวบ้านบางคนบอกว่าคุณตาคนนี้เป็นผีปอบด้วยซ้ำ เพราะผีปอบจากที่เคยได้ยินได้ฟังมานั้น มันชอบกินอาหารดิบๆเลือดไหลย้อยลงมาตามมุมปากอย่างน่ากลัว ที่ชาวบ้านมองว่าคุณตาคนนี้เป็นผีปอบเป็นเพราะได้ยินมาอีกว่า ผีปอบนั้น เกิดจากคนเล่นของที่รักษาของหรือว่าข้อห้ามต่างๆไม่ได้ ของก็เลยได้เข้าตัว กลายเป็นผีปอบกัดกินตับไตไส้พุงของตัวเองจนตาย แต่ที่ยังได้เห็นว่ามีชีวิตอยู่ได้นั้น เป็นเพราะผีปอบมันมาสวมร่างแทน อาศัยออกหากินนั่นเอง ยิ่งถ้าใครที่ดวงตกหรือว่ากำลังป่วยอยู่ ระวังให้ดีนะครับ ผีปอบนั้นมันชอบ คุณอาจจะเสียชีวิตอย่างไม่รู้ตัว คุณตาคนนี้ก่อนที่จะได้ลงน้ำหาปลานั้น ก็มักจะบริกรรมคาถาอะไรบางอย่าง ที่ฟังดูไม่รู้เรื่อง ชาวบ้านจึงพากันคิดว่า แกน่าจะเป็นคนเล่นของหรือเปล่า แล้วที่สำคัญคุณตาคนนี้ ไม่เคยที่จะได้ปลาสักครั้ง มีแต่ได้งูเหลือม หรือไม่ก็พวกตัวเงินตัวทองอะไรแบบนั้นไป อาจจะมีเต่าบ้างจระเข้บ้างในบางที พอขึ้นฝั่งมาได้ แกก็จะจัดการกรีดท้องเอาไส้ของพวกมันออก แล้วก็หั่นพอดีคำจิ้มแจ่วใส่ปาก เคี้ยวเสียงดังอย่างอร็ดอร่อย แต่ชาวบ้านที่พากันได้เห็นนั้น อาจจะพากันอ้วกแตกได้ มันมีเลือดแดงๆไหลออกมาจากมุมปาก เป็นภาพที่น่ากลัวสยดสยองยิ่งนัก เวลาที่มีคนเดินผ่านคุณตาก็มักจะเรียกให้มากินด้วยกัน แต่ใครล่ะครับที่จะกล้าเข้าไปกินด้วย เลือดแดงๆไหลออกมาตามมุมปากขนาดนั้น ยังกับผีปอบกินเหยื่อก็มีปาน จนมาวันหนึ่ง คุณตาคนนี้ได้เสียชีวิตลงไปด้วยความสยดสยอง นอนตายอยู่ริมบึง โดยที่มีตัวเงินตัวทองมารวมถึงกินศพตั้งมากมายหลายตัว แทบจะไม่เหลือซากอะไรให้ไปฌาปนกิจศพด้วยซ้ำ ชาวบ้านที่ได้เห็นเหตุการณ์ต่างพากันบอกว่า มันเป็นเวรกรรมที่คุณตาชอบเปิดพิสดารนั่นแหละ ตัวเองก็เลยต้องมาตายอย่างอนาถแบบนั้น ให้ตัวเงินตัวทองมารวมกินศพของตัวเอง หรือบางทีแกก็อาจจะแค่เป็นลมหมดสติไม่มีคนเห็น แต่โดนฝูงตัวเงินตัวทองมาเจอ ก็เลยได้พากันมากัดกินร่างจนตายไป ในเมื่อไม่ได้มีใครมาชันสูตรศพ ก็เลยไม่รู้หรอกว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงนั้นมันจะเป็นยังไง คุณตาคนนี้ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหน ก็เลยไม่ได้มีใครสงสัยในการตาย ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ยิ่งเป็นหมู่บ้านตามบ้านนอกห่างไกลความเจริญห่างไกลจากบ้านเมือง เจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ไหนจะอยากมาสืบเสาะ แล้วยิ่งไม่มีเจ้าทุกข์จะต้องตามหาความจริงทำไมกันล่ะจริงไหมล่ะครับ ชาวบ้านก็แค่ช่วยกันทำศพให้เท่านั้นเป็นอันเสร็จสิ้น มีคนมาร่วมงานศพไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำ หลังจากงานฌาปนกิจศพเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนกระทั่งวันหนึ่ง บอยนักหาปลาตัวยงของหมู่บ้าน เขาก็ได้ออกไปหาปลาที่บึงน้ำแห่งนี้ในเวลากลางคืน แม้ว่าผู้เป็นเมียจะบอกว่า คืนนี้เป็นคืนวันพระ พี่ต้องหยุดทำบาปไม่ใช่หรอ อย่าไปเลยนะเชื่อฉันเถอะ ละเว้นการฆ่าสัตว์สักวันบ้างเถอะ เดี๋ยวก็ได้ตายแบบตาคนนั้นหรอก เมื่อภรรยาสาวได้บอกมาแบบนั้น มันก็ทำเอาบอยถึงกับหัวเราะออกมา พี่ไม่ใช่พวกเปิดพิสดารอะไรแบบนั้นสักหน่อย มันไม่มีอะไรหรอกน่า ถ้าไม่หาปลา แล้วพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรกินล่ะ เมื่อสามีอย่างบอยได้บอกไปแบบนั้นแล้ว คนเป็นภรรยาก็เลยไม่ได้พูดอะไรอีก เพียงแค่อวยพรให้เขานั้นโชคดี มีชีวิตกลับมาก็แล้วกัน เมื่อคืนเธอฝันไม่ดี ฝันว่าบอยสามีนั้นตกน้ำจนตัวเปียกปอน บอยได้แต่พยักหน้าแล้วก็เดินลงจากบ้านไป เขาปั่นจักรยานไปที่บึงใกล้หมู่บ้าน เดินลงเรือพร้อมกับอุปกรณ์หาปลาครบครัน ทั้งตาข่ายทั้งแหทั้งเบ็ดเปล่าพร้อมกับไส้เดือน เรียกได้ว่าอุปกรณ์หาปลานั้นครบ เขาพายเรือออกไปกลางบึงพร้อมกับไฟฉายคาดหัว นั่นเป็นแสงสว่างเดียวที่เขามีในตอนนี้ หันมองไปทางไหนก็มืดไปหมด ไม่มีเพื่อนออกมาหาปลากันเลยสักคนเดียว ยิ่งค่ำคืนนี้เป็นคืนเดือนมืด มันก็เลยยิ่งทำให้มืดเข้าไปใหญ่ ไม่มีแสงจากดวงจันทร์ส่องสว่างลงมา บอยจัดการวางตาข่ายกับเบ็ดเปล่า ก่อนจะมานั่งดักรอปลาขึ้นมาเหนือผิวน้ำค่อยทอดแหลงไป คืนนั้นปลามันค่อนข้างที่จะชุมนัก เขาจึงรู้สึกสนุกสนานไม่อยากที่จะกลับบ้านเลยด้วยซ้ำเพราะคิดว่าโอกาสแบบนี้หาได้ยากนัก ต้องจับเอาปลาให้ได้เยอะๆจนเวลาตีหนึ่ง บรรยากาศในบึงแห่งนี้เงียบสงบไม่มีเสียงอะไร อากาศก็เริ่มเย็นลงเย็นลง พร้อมกับควันหมอกที่ก่อตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำ ในระหว่างที่บอยนั่งรอปลาลอยขึ้นมา มันกลับได้มีเสียงปลาตีน้ำอย่างดัง เขารีบหันไปมองตามเสียงที่ได้ยินนั่น จนได้เห็นเป็นน้ำกระเพื่อมเป็นคลื่น มีตัวอะไรบางอย่างลอยอยู่ เอาตามตรง ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยจะได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เจ้าที่ลอยอยู่ในน้ำนั้น มันเหมือนกับคนที่มีหาง ตัวค่อนข้างที่จะดำๆ เจ้าตัวนั้น มันค่อยๆลอยเข้ามาหาบอยอย่างช้าๆ จนเขาต้องยืนขึ้นลุ้นว่า มันคือตัวอะไรกันแน่ สัตว์ประหลาดในนิยายหรือไง มันถึงได้มีลักษณะท่าทางแบบนั้น มันแปลกอย่างที่เขาไม่เคยได้เห็นมาก่อน จะว่าเป็นตัวเงินตัวทองก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นจระเข้ก็ไม่เชิง เจ้าตัวนั่นมันลอยเข้ามาใกล้ๆ คงอยากจะให้บอยได้เห็นอย่างชัดเจนมั้ง จู่ๆ เจ้าที่ลอยอยู่ในน้ำนั้น มันก็เงยหน้าขึ้นมา ให้บอยได้เห็นอย่างจะๆเต็มสองลูกตา แล้วสิ่งที่บอยได้เห็นนั้น มันเป็นใบหน้าของคุณตา ที่เพิ่งได้เสียชีวิตไปน่ะสิครับ บอยถึงกับร้องเสียงหลง ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจออะไรแบบนี้ ตาแก่ในร่างสี่ขา อยู่ๆตัวก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนสูงเกือบเท่าต้นตาลที่อยู่ใกล้ๆริมบึง ใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นซูบผอมหนังติดกระดูก ปากก็เล็กแหลมยื่นออกมายิ่งกับพวกปากนก ส่งเสียงร้องออกมาอย่างน่ากลัว บางทีบอยเองก็ได้ยินเหมือนประมาณว่า ทำบุญให้กูด้วยกูทรมานเหลือเกิน ช่วยกูด้วยกูทรมานเหลือเกิน เมื่อเขาได้เจออะไรที่มันน่ากลัวขนาดนี้ สติสัมปชัญญะก็ดับวูบลงไปในทันที ดีที่ว่าบอยในตอนนั้นยังไม่ถึงคราวตาย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลมหมดสติก็ตาม แต่ก็นอนอยู่บนเรือของตัวเองไปแบบนั้น ไม่ได้จมน้ำแต่อย่างใด บอยก็เลยได้นอนตากหมอกกลางบึงอยู่แบบนั้นไปโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ฝ่ายเมียสาวที่รออยู่ที่บ้านนั้น เธอได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในตอนตีสี่ ไม่เห็นสามีกลับมาสักที ก็เลยเริ่มที่จะรู้สึกกระวนกระวายใจ ดูนาฬิกาที่ข้างฝา จะให้ออกไปตามหาในตอนเช้ามืดแบบนี้ ตัวเธอเองก็ไม่กล้า อีกอย่างก็กำลังท้องอ่อนๆอยู่ด้วย จึงได้แต่รีบลงจากบ้านไปหาพ่อแม่ที่อยู่ใกล้ๆกัน บอกพ่อแม่ว่าให้ช่วยออกไปตามหาบอยให้หน่อยไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ไปหาปลาตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับมาเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อคืนยิ่งฝันไม่ดี พ่อแม่ของเธอก็เลยช่วยออกตามหาสามี หาไปทั่วหมู่บ้านก็ไม่เจอ จนได้พากันไปหาที่ริมบึง แต่ที่รอบๆบึงนั้นก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่ดี พอมองลงไปในบึงน้ำ ถึงได้เห็นว่ามีเรือลำหนึ่งลอยเคว้งอยู่กลางบึงนู่น ก็เลยได้พายเรือออกไปดู ถึงพากันได้เห็นลูกเขยอย่างบอยนั้น นอนหลับอยู่บนเรือ ต้องส่งเสียงเรียกอยู่นานเขาถึงได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา พอบอยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้ว เขาก็แต่บอกว่า เมื่อคืนเจอผีเจอผีตัวสูงใหญ่ ผีตาดำที่เพิ่งได้เสียชีวิตไปมาหลอก เขาแทบจะไม่มีสติด้วยซ้ำ พูดแบบไม่เป็นภาษา จนพ่อตาแม่ใหญ่ต้องพาเขาไปหาหลวงตาที่วัด ให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้เรียกสติของเขากลับคืนมาหน่อย หลวงตาท่านก็ช่วยรดน้ำมนต์ให้บอย เพื่อดึงสติให้เขากลับคืนมาอยู่กับเนื้อกับตัว ทันทีที่ถูกน้ำมนต์บอยก็ได้สติกลับคืนมา เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองได้เจอเมื่อคืนให้กับทุกคนได้ฟังกัน หลวงตาท่านบอกว่า มันเป็นเวรกรรมของเขาที่ต้องไปชดใช้เป็นผีเปรตเฝ้าบึงน้ำแห่งนี้ เพราะว่าเคยได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเยอะ แล้วก่อนตายนั้น จิตของเขาก็ยังยึดติดอยู่กับบึงแห่งนี้ ก็เลยได้มาเกิดเป็นผีเปรตอย่างที่บอยได้เห็นนั่นแหละ เหตุการณ์เจอผีเปรตของบอย ก็เลยได้ถูกกระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว แต่นั่นมันก็ทำให้เขา ได้รู้อะไรบางอย่างนะครับว่า มันไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ที่เคยได้เจอได้เห็นผีเปรตตนนี้ ชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่น ที่นิยมมาหาปลาที่บึงน้ำแห่งนี้ในเวลากลางคืน ก็มักจะพากันถูกผีเปรตตาดำออกมาหลอกหลอน หาปลาไปดีๆอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนทรมานด้วยความเจ็บปวด ก็เลยได้ฉายไฟไปส่องดู จนได้เห็นคนรูปร่างตัวสูงใหญ่ เดินอยู่ในน้ำคนคนนั้น ค่อยๆยื่นใบหน้าเข้ามาหาอย่างช้าๆจนได้เห็นแบบชัดๆเต็มสองลูกตา ว่าต้องเป็นผีเปรตอย่างแน่นอน มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัว หนังติดกระดูกดวงตาปูดโปนออกมา ปากเล็กเท่ารูเข็ม จึงได้แต่รีบกระโดดน้ำลงจากเรือว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ชาวบ้านบางคนบอกว่า วางตาข่ายดีๆ ก็ได้ยินเสียงปลาดิ้นอย่างดัง เลยคิดว่าต้องเป็นปลาตัวใหญ่มาติดตาข่ายแน่นอน จึงได้รีบพายเรือเข้าไปดู แต่พอได้ยกตาข่ายขึ้นมาเท่านั้นแล้วครับ มันกลับเป็นตัวเงินตัวทองประหลาด ที่มีหัวเป็นตาแก่ใบหน้ามันสยดสยองยิ่งนัก จนต้องกระโดดเรือ จนต้องกระโดดลงเรือว่ายน้ำกลับเข้าหาฝั่ง กลางวันนุ่นเลยค่อยกล้ากลับมาเอาเรือของตัวเอง ชาวบ้านที่ได้รู้ข่าว ก็เลยไม่มีใครกล้าออกมาหาปลาในเวลากลางคืนกันไปพักใหญ่ เพราะว่ากลัวจะถูกผีเปรตตาดำ ออกมาหลอกหลอนขอส่วนบุญนั่นเอง ซึ่งปกติของบอยนั้น เขาจะไม่ค่อยส่งเสียงกับคนอื่น ไม่ค่อยพูดคุยกับชาวบ้าน ก็เลยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขา อีกอย่างกลางวันนั้น บอยก็มักจะไปอยู่ที่กระท่อมกลางนาของตัวเองกับเมียสาวตามประสา อยู่ที่นั่นมันสบายใจดี ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวด้วย เมื่อใครต่อใคร ต่างพากันได้เจอผีเปรตในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป บึงแห่งนี้ มันก็เลยได้ขึ้นชื่อว่าบึงผีเปรต ที่ชาวบ้านไม่กล้าพากันออกมาหาปลาในเวลากลางคืน แม้ว่ามันจะผ่านไปนานหลายปีแล้วก็ตาม จนกระทั่งวันเวลาได้ผ่านไปเป็นสิบปี เรื่องราวผีเปรตของคุณตาคนนี้ ก็ไม่มีใครได้เจอได้เห็นอีกแล้ว สุดท้ายมันก็เลยได้กลายเป็นแค่เรื่องเล่า ที่ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ เพราะคนที่ได้เจอที่ได้เห็นนั้น เขาก็เชื่ออยู่หรอกครับว่า ผีหรือวิญญาณนั้นมันมีอยู่จริงๆแต่คนที่ไม่เคยได้เจอได้เห็นผีวิญญาณ กลับไม่เชื่ออยู่ดีนั่นแหละว่าผีมันมีจริงๆซึ่งมันก็ดีแล้วล่ะครับ พระพุทธเจ้าได้บอกสอนชาวพุทธทั้งหลายแล้วล่ะว่า อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง แม้แต่คำสอนของท่านเองก็ตาม ถ้ายังไม่ได้ลองปฏิบัติดู ก็อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันจะเป็นจริง เพราะศาสนาพุทธนั้น ต้องการให้ผู้คนเข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวเอง อย่าเชื่อแค่ได้ฟังมาว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ที่บึงผีเปรตแห่งหนึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นมา เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ผมคิดว่า มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นมาจริงๆเพราะว่าคุณตาคนนี้นั้น เป็นคนที่เปิดพิสดารชอบฆ่าสัตว์ในแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทองหรือว่างูเหลือม หรือแม้แต่กระทั่งจระเข้ก็ตาม ซึ่งมันไม่ค่อยมีใครอยากจะไปยุ่งอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว แต่คุณตาคนนี้กลับชอบที่จะเปิดพิสดารอยู่ริมบึงอีกต่างหาก โดยที่ไม่ได้สนหรอกว่า สัตว์พวกนั้นมันจะมีลูกๆตามมาด้วยหรือเปล่า เพียงแค่เห็นก็จะจัดการกินหมด สุดท้ายตัวเอง ก็เลยได้ตายลงข้างบึงน้ำแห่งนี้ แล้วก็ได้ได้มาเกิดเป็นผีเปรตเฝ้าบึง ให้ชาวบ้านพากันได้เจอได้เห็น จนสยองขวัญกันไป นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ